การจะปรับปรุงอะไรก็ตามนั้น ต้องเริ่มที่จิต ต้องมีการยอมรับว่าตนเองต้องปรับปรุง โดยไม่ไปโทษผู้อื่น
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि।
สนับสนุนโดย แอโร่ ผลิตภัณฑ์เอสเซ้นส์ มิกเซลฟ์ บูติกสตรีสำหรับสาวที่ชอบมิกซ์แอนด์แมทช์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนเปิดกรรมครับรายการของเราออกอากาศสดนะครับทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาจนถึงเวลา 21 นาฬิกานะครับโดยมีผมบุรกิจกิจชูจิตราลมนะครับทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการครับนะครับแล้วก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้มาพบเจอกันนะครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมติดภารกิจนะครับก็กราบขออภัยด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่นาด้วยนะครับที่มาดำเนินรายการแทนนะครับมีข่าวนิดนึงนะครับก่อนที่จะพูดคุยกับอาจารย์นะครับเรามีเรื่องราวของธรรมสัญจร นะครับธรรมสัญจรครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นการ กลับบ้านไปหาท่านพ่อกับท่านแม่ใช้คำนี้เลยก็ได้ไปหาครูบาอาจารย์ไปหาแม่ นะครับก็คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมสามารถนะครับร่วม นะครับเดินทางธรรมสัญจรกับอาจารย์หม่อมมณฑลสายทัศน์นะครับไปร่วมทำบุญนะครับปฏิบัติธรรมกันนะครับในจังหวัดเพชรบุรีนะครับในจังหวัดเพชรบุรีนั่นก็คือวัดเขาอิติสุกโตนะครับรวมไปถึงนะครับบ้านเพชรบำเพ็ญของท่านแม่ทศพรเทวาพิทักษ์ธรรมในวันที่ 20 มีนาที่จะถึงนี้รับจำนวนจำกัดนะครับคุณผู้ชมครับนะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจจะร่วมเดินทางไปกับอาจารย์นะครับทัวร์บุญสัญจรนะครับวันที่ 20 มีนาที่จังหวัดเพชรบุรีติดต่อได้เลยครับเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับ งานนี้งานบุญงานกุศลแล้วก็นานๆทีเนี่ยโดยปกติอาจารย์หม่อมจะพาไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้นะครับไปปฏิบัติธรรมตามสถานที่ต่างๆแต่คราวนี้ไปพบกับครูบาอาจารย์ของอาจารย์หม่อมด้วยเพราะฉะนั้นทริปนี้ไม่ธรรมดาใครพลาดนี่ ปีหลายปีกว่าจะได้มีทริปแบบนี้อีกนะครับเช่นเคยครับอาจารย์หม่อมมณฑลสายทัศน์นั่งอยู่ข้างๆผมแล้วอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม นะครับ
ทิ้
ร้อนไหมฮะ
งอาจารย์ไว้วันอาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อไปเสกพระ <laughs> ไปเสกพระ
ให้อาจารย์ดำเนินทำรายการ
กับทำไมอ่ะ
นะกับคุณหนูนาก็
เอา
เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
ชื่อจริงๆก็พี่ก็ชื่อหนูนาเหรอ
ใช่
ผมก็เรียกแต่คุณนาคุณนาเพราะ
เคยทำรายการมาด้วยกัน
โอ้
ก็ โอเคครับ
สนุกไหมสนุกนะ <laughs> สนุกนะ
ได้ธรรมะ
ได้ธรรมะเนาะ
ก็เรียนเชิญนะตอนนี้ก็คือผู้ที่สนใจจะเดินทาง
ครับ
ไปปฏิบัติธรรมกับ
ครับผม
บุญทิพย์สัญจร
ครับ
ในต้นปีศักราช
ครับผม
2558 ซึ่งยังไม่ถึงเดือนเมษา ดวงดาวยังไม่เคลื่อนย้ายซึ่งเคลื่อนย้ายก็คือการเปลี่ยนแปลงของจักรราศีหรือพื้นดวง
ครับ
นะครับอาจารย์จะเดินทางไปที่วัดเขาอิติสุขโต ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของอาจารย์เอง และก็จะเดินทางไปที่บ้านเพชรบำเพ็ญนะฮะโอกาส มาถึงแล้ว
เอาเหอะเอาธรรมชาติเถอะเอาอ่างทองบ้านเราเหอะ เนอๆหน่อยไม่มีใครว่า
ก็ จะบอกว่า มันชื่ออะไร
ก็คืออย่างนี้คือโดยปกติอย่างที่ผมเรียนอาจารย์เนี่ยจะพาไปแม่กลองบ้างไปสุโขทัยบ้าง
ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคนงง
ทำไมนะ
ว่านี่จะหัวเราะอะไร คือขำตัวเอง
รู้
คือมันไม่เป็นธรรมชาติ
เก๊กไงเก๊กเก๊ก
คือพยายามที่จะพูด
ดูแล้วนุ่มนุ่ม
ว่าคือให้มันทันกระแส คือมันเป็นธรรมะนะก็คือว่าคือกายกรรมหรือว่าการแสดงของเราเป็นธรรมะโอเคล่ะคืองี้จะเดินทางไปสองที่ที่แรกคือวัดเขาอิติสุโกโตที่สองคือบ้านเพชรบำเพ็ญซึ่งแม่เปิดบ้านคุณแม่ชีทศพรเนี่ยหลายๆท่านรู้แล้วเปิดบ้านเมื่อ6
โอ้ ครับ ใช่ครับ
7 8เมื่อมกราเปลี่ยนเป็นทางการ
โอ้ครับครับ
ที่พักนี่ทุกอย่างอาหารแต่ที่สำคัญที่สุดการไปครั้งนี้กายอาจารย์เนี่ย3 วัน 2 คืนนะ
อืม
ได้ทำบุญด้วยนะ
อืม
และได้ฟังธรรมนะฮะฟังธรรมนะเป็นเคสสมทานเปิดกรรมเนี่ยจากแม่ชี นะครับจากแม่ชีนะครับคือครูบาอาจารย์แม่ชีทศพรบุญเทวาพิทักษ์ธรรมและได้ฟังธรรมจากอาจารย์ด้วย
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ทั้งสองท่านเลย
ครับ
ครั้งแรกนะครับเรียกว่าเป็นชื่อรุ่นแรกเลยว่าคุณแม่ให้ชื่อรุ่นมาด้วย
อือฮึอือฮึ
นะฮะปฏิบัติธรรมครั้งนี้มีชื่อรุ่นนี้นะรุ่นปาฏิหาริย์รุ่นที่1
ปาฏิหาริย์รุ่นที่หนึ่ง
ใช่คุณแม่ให้ชื่อมาด้วย
เหรอ
ใช่ครับ
แจ๋วเลย
ก็เพื่อที่อาจารย์ได้ไปถวายทั้งน้ำ5 ใบแล้วเดี๋ยววันที่6นี้จะไปถวายปัจจัยที่คุณเหมียวได้บอกท่านไปในไลน์นะฮะคือเรื่องปัจจัยเรื่องของที่นอนผู้ปฏิบัติธรรม
ที่นอน อ๋อ 400ที่อ่ะ
นะพร้อมกับถวาย ถังน้ำนะฮะขนาดใบใหญ่ถังน้ำถวายไปแล้วนี่ถังน้ำที่ใส่กับข้าวใส่นั่นแหละใหญ่ๆวันที่6นี้เดินทางแต่อันเนี้ย
ครับครับแทงน้ำ อ๋อ ใส่ข้าวเหนียว อ่าใส่ข้าวใส่
สอบถามและลงรายชื่อได้เพราะรับจำนวนจำกัดแค่บัสเดียวเพราะว่าอาจารย์ต้องการให้ใกล้ชิดกับอาจารย์แล้วก็หลวงพ่อแล้วก็แม่ใกล้ชิดกับแม่ชีมากที่สุดนะแล้วก็สำคัญที่สุดการปฏิบัติธรรมนะครับบุญทิพย์สัญจรรุ่นปาฏิหาริย์รุ่นที่1นะฮะไปวัดเขาอิติสุโกโตและไปบ้านเพชรบำเพ็ญไปนอนที่นั่นปฏิบัติที่นั่นนะครับ
ได้ข่าวมีข่าวดีของแม่ด้วย
ครับ
แม่ได้รับ
ใช่ ถูกต้องครับได้รับรางวัล
ได้รับรางวัลอะไร
ครับได้รับรางวัล
บุคคลดีเด่นอะไรสักอย่าง
ดีเด่นใช่บุคคลดีทางศาสนาเนี่ยครับ
โอ้ บุคคลตัวอย่างบุคคลดีเด่น
บุคคลทางศาสนาครับผม
นะวันเนื่องในวันมาฆบูชาที่จะถึง
ถูกต้องครับเมื่อวันมาฆะ
ใช่วันที่26นี้วันมาฆบูชานะอาจารย์
ท่านได้รับรางวัลใช่ครับหลวงพ่อก็ได้รับหลวงพ่อได้รับคู่กับแม่เลย ครับผมก็อันนี้ก็อาจารย์ก็ฝากไว้เลยนะฮะ
นะครับ ฮะ
ก็ลงชื่อได้ที่คุณเหมียวนะฮะหรือสอบถามรายรับจำนวนจำกัดนะแค่40ท่านเท่านั้น
ครับผม
บัตรเดียว
วัดเดียว
รถบัสเดียว
โอ้โหนะครับก็ใครไม่ได้ไปเสียดายนะครับเพราะว่าได้เจอทั้งสองท่านปกติแล้วเนี่ยเจอหลวงพ่อกับแม่เนี่ยนะครับถ้าจะได้เจอพร้อมกันสำหรับคนคนเดียวนะมันยาก
ครับ
นะครับถึงเดินทางไม่ไกลนะแต่ว่าจังหวะจะได้เจอไม่ได้เจอบางทีท่านก็ติดภารกิจ
ใช่
แต่ว่าครั้งนี้ ผมถือว่าพวกคุณโชคดีนะครับ40ท่าน
ครับ
นะครับที่จะต้องได้มีโอกาสนะครับได้ไปกราบหลวงพ่อปรีชาได้รับฟังธรรมะและก็แนวปฏิบัติธรรม
ใช่ครับ
ติดขัดตรงไหนเรียนถามหลวงพ่อได้ตรงนั้นเลย
ก็คือได้เจอกันก็คือทั้งอาจารย์ก็จะสอนด้วยแล้วคุณแม่ด้วย
ครับ ครับ
นะครับ
ครับนะครับรวมไปถึงของคุณแม่เอง
ครับ
นะครับก็ไปในฐานะลูกศิษย์อาจารย์หม่อม
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นคุณแม่ท่านก็ต้องมีเมตตาล่ะนะครับคือปกติท่านก็เมตตากับทุกๆคนอยู่แล้วล่ะแต่ครั้งนี้ก็คือท่านก็ต้องสอนปฏิบัติธรรมด้วยนะครับก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนะครับก็แม่อยากไปเหมือนกันเนาะ
ครับ ก็ไปที่
ฮะ มันติดงานเหรอที
ติดงานอีกนะ
โอ้ยงาน
งานเมื่อไหร่คืองี้ครับคือบุญเนี่ยบุญกุศลทานกุศลเนี่ย ภาวนากุศลเนี่ย เราเกิดเป็นคนเนี่ยมันก็ยาก
ครับ
ลำบากแพ้แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้มีโอกาสเกิดเป็นคนเนี่ยโอกาสมาถึงเนี่ยครูบาอาจารย์สอนอาจารย์มาตลอดนะว่าเมื่อเรามีโอกาสควรจะทำไว้
ครับ ครับ อืม
นะฮะนี่คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์สอน
ครับ
แล้วตรงนี้อาจารย์ก็ได้รับโอกาสจากหลวงพ่อปรีชาและแม่ชีมาเป็นผู้ที่เผยแพร่ธรรมะ
ครับ ครับ ครับ
นะเป็นตัวแทนของทั้งสองท่าน
ครับผม
นะที่ท่านมอบไว้วางใจให้กับอาจารย์เนี่ยมา10 ปี
ครับ ครับผม
ออกมาเผยแพร่ทางเรื่องกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะได้รับมาเผยแพร่อาจารย์ก็มอบโอกาสนี้ให้กับท่านต่อไป
ครับผม ครับผม
ขอให้ท่านได้รับโอกาสเหมือนที่อาจารย์ได้รับโอกาสจากหลวงพ่อและแม่ชี
ครับ
นะครับครั้งนี้คืออาจารย์ตั้งใจมาก
ครับ
ทุกครั้งก็ตั้งใจแต่ตั้งใจไม่เสร็จเพราะว่า พาลูกศิษย์ไปถึงที่ปฏิบัติธรรมของแม่ทศพรคือบ้านเพชรบำเพ็ญ ครับผม
นะก็ ใครมีโอกาสนะฮะอยากให้ไปกันจริงเพราะว่าอย่างที่เรียนนะฮะก็ ทั้งได้เจออาจารย์หม่อมนะครับได้เจอแม่แล้วก็ได้เจอหลวงพ่อ3ท่านเลยเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่โอกาสง่ายๆนะครับผมมีนอกจากไปเพชรบุรีแล้วมีที่ไหนอีกนะโครงการ
คือมีครับก็มีเดี๋ยวเตรียมมี2โครงการอีกบุญนึงก็คือว่า ปีนี้สำหรับคือบุญทิพย์สัญจร เรียกว่าบุญทิพย์สัญจรครั้งติดหลังจากนี้นะจะมีเรียกว่าแก้ชงเฉพาะ
อ๋อ
ผู้ที่อยากจะแก้ชงกับอาจารย์หม่อมเนี่ยแก้ยังไง
อืม
นะครับอันนี้ก็คือทุกอย่างที่อาจารย์พูดเนี่ยสองทริปนี้
ครับผม
ลงชื่อถามรายละเอียดได้ที่คุณเหมียวได้เลย
ครับผม
นะแก้ชงนะฮะนี่ต้นปีใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
ก็คือการแก้ชงของอาจารย์หม่อมไหว้พระแก้ชงยังไง
มีความคืบ อ๋อครับผม
พิธียังไง
มีความคืบหน้าเรื่องราวเกี่ยวกับงานไหว้ครูไหมฮะอาจารย์มีอะไรอัปเดตไหม
มีนะก็ได้คุยคุณเหมียวแล้วว่าเดี๋ยวหลังจากสัก2ทริปเนี้ยอาจารย์จะจัดงานไหว้ครูเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเดือน6
เดือน6เป็นเดือนเมษา
มิถุนายน
อ๋อมิถุนา
เป็นเดือนเกิดของอาจารย์น่าจะเป็นวันเกิดของอาจารย์เลย
อื
ครับน่าจะจัดที่วัดงานไหว้ครูนะฮะ
ม อืมแต่เรื่องสถานที่ก็ยังไม่ลงตัวอยู่
ใช่ครับกำลังดูว่าวัดคงคาหรือว่าจะเป็น วัดไหนแต่คิดดูว่าน่าจะเป็นวัดคงคาที่อาจารย์ได้เข้ามา10
อืม
ปีตลอด
อืมนะครับแล้วก็หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสท่านก็เมตตาด้วย
ครับผมที่เข้ามาตลอด ใช่
แล้วก็สถานที่ก็พร้อม
นะครับแล้วก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยเกี่ยวข้องสมเด็จพระเจ้าตากสินครับผม
สถานที่พร้อมชื่อก็ดีด้วย
วัดคงคาหลวงปู่ทวดเกี่ยวกับหลวงปู่ทวดด้วย
แม่น้ำ ติดริมแม่น้ำด้วย
ใช่ครับ
นะผมชอบไปวังมัจฉาท่านนะ
ครับ อืม
วัดคงคานะครับอ้าวพุทธศาสนาสุภาษิตวันนี้นะครับ ถ้าอ่านเป็นไทยก่อนนะคราวนี้ผมจะมาแปลกแล้วนะครับถ้าอ่านเป็นไทยเนี่ยท่านบอกว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก
อืม
นะครับถ้าอ่านทางภาษาทางพระเนี่ยนะครับทะทะมาโนปิโยโหติ
อืม
ทะทะมาโนปิโยโหติผู้ให้ย่อมเป็นที่รักครับอาจารย์
ก็ ท่านทั้งหลาย
ครับ
ทะทะมโน ปิโยโหติ
ครับ
ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ท่านทั้งหลายเอ้ยคือคำนี้ท่านก็คือได้ยินมาตลอด
ถูกต้อง
ว่าก่อนที่จะเป็นผู้รับนั้นเนี่ยเราต้องรู้จักการให้ก่อน
ใช่ครับ
ท่านเป็นคนเก่ง ถามตัวเองดีว่าเก่งที่สุดในโลกหรือยัง
ครับ
ท่านเป็นคนดีท่านทำดีที่สุดในโลกหรือยัง
ครับ
ดีที่สุดในโลกนั้นคือการให้
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ย สุภาษิตในวันนี้นะครับ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก
ครับ
ของ สรรพสัตว์ คนมนุษย์จิตวิญญาณเทวดาพรหม แต่จิตของเป็นผู้ให้นั้นสิมันยากหนักหนา เพราะจิตของเป็นการเป็นผู้ให้นั้นเนี่ย มันจะมีเป็นจิตที่บริสุทธิ์ไม่มีสิ่งใดตอบแทน
ครับ
ไม่มีหวังสิ่งใดตอบแทน
ครับ
อันนี้มันก็อยู่ในตัวตนของทุกท่านแล้วนะครับแต่ท่านจะหยิบมันออกมา อย่างไร
ครับ
ว่าการเป็นผู้ให้นั้นน่ะย่อมเป็นที่รักและการให้นั้นน่ะ มันหมายถึงอะไร
ครับ
ซึ่งทุกคนมีอยู่แล้วในการให้ในจิตใจ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอนและเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในโลกและเป็นสิ่งที่ค้ำจุน โลก อันวุ่นวายใบนี้ให้ยังคงอยู่ให้เป็นกำลังใจสำหรับคนที่ทำดีและท้อแท้สำหรับคนที่ทำดียังไม่ได้ดี
ครับ
การเป็นผู้ให้ให้กำลังใจเขาเหล่านั้น
ครับ
ให้กำลังใจในด้านปัจจัยสี่
ครับ
นะครับนี่แหละครับคือเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ ค้ำโลกนี้อยู่ได้
ครับ
การเป็นผู้ให้นั่นเองขอรับท่านทั้งหลายเอ่ย
ครับนะครับก็อาจารย์ก็บอกอย่างชัดเจนนะฮะ นะครับผู้เป็นที่อะไรนะให้ใช่ไหมใครก็รัก
ครับ
ขี้เหนียวใครก็ไม่ค่อยชอบนะอาจารย์เนาะ
มันเป็นธรรมชาติ
เป็นธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นก็เรื่องทานนะฮะเรื่องทานอาจารย์ก็สอนบ่อยๆนะการทำทานการทำบุญทำทาน
ก็นี่แหละการทำทานเนี่ย พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ชัดเจน
ครับ
ว่าการทำทานหมายถึงการให้
ครับ
ผลของการทำทานที่เกิดขึ้นในโลกมนุษย์เกิดขึ้นในความเป็นจริงอย่างชัดเจนเลยนะว่า
ครับ
การทำทานนั้น เป็นสิ่งหนึ่ง เปรียบเสมือนมีอาวุธที่สามารถนำไปลดความตระหนี่ ในจิตใจของตนเองได้
ครับผม
เมื่อเราลดความตระหนี่ในจิตใจของตนเองได้ ไปเรื่อยๆในวันนี้พรุ่งนี้ปะลืนปะเรื่องต่อไป1 วัน 7 วัน 2 สัปดาห์ 3 สัปดาห์ 1 เดือน 2 เดือนท่านรู้ไหมจิตที่เป็นกุศลที่ถูกปฏิบัติด้วยการให้ทานเนี่ยมันลดความตระหนี่เสร็จแล้วเนี่ยมันเกิดบุญกุศล ไอ้คำนี้แหละไอ้ผลของการว่าบุญกุศลจากการให้นี่แหละมันจะเป็นที่รักของคนมนุษย์เทวดาท่านทำอะไรท่านก็จะมีคนมาช่วยเหลือ อาจารย์ได้กับตัวเองก่อนเป็นอาจารย์หม่อมเมื่อก่อนอาจารย์ไม่มีการทำทาน
ครับ
จนมาเป็นอาจารย์หม่อมหลวงพ่อบอกว่าถึงเวลามึงและไอ้หม่อม ที่จะต้องสร้างโรงทานหรือทำทาน
ครับ
หลวงพ่อเมตตาเราได้ทำทานเหมือนทุกวันนี้อย่างที่ทุกคนเห็นภาพต่างๆหรือทุกคนได้ไปร่วมแจกทานกับอาจารย์หม่อม นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นทาน หมายถึงการลดความตระหนี่ในใจหมายถึงการเป็นผู้ให้การฝึกตนนั่นเอง
ครับผมอาจารย์ผมขอถามนิดนึงนะฮะนะครับไอ้เรื่องของทานเนี่ยไอ้เรื่อง การให้ทานเนี่ยนะครับผมเชื่อละมหาทานทานที่ยิ่งใหญ่เนี่ยก็คือการได้ทำบุญกับพระอรหันต์ถูกไหมครับพระสาวกอะไรต่างๆนะครับผู้เป็นพระอริยบุคคลกับทานอีกทานหนึ่งก็คือทานกับบิดามารดาอาจารย์เน้นย้ำบ่อย
ครับ
อันนั้นคือถือว่าเป็นมหาทานของ
อันนั้นสุดยอดของมหาทาน
ปุถุชน โอเคนอกจากสองท่านนี้แล้วเนี่ยมีการทำทานอย่างไรที่เป็นมหาทานหรือที่เป็นกุศลได้กุศลสูงมาก
คือการ ทำทานกับจิตตน
เป็นยังไง
คือการให้อภัย การอโหสิกรรมการให้อภัยคนที่คิดร้ายต่อเรา
โอ้โห
นั่นคือทานทางจิตใจที่มันยิ่งใหญ่กับตัวตนเองอะกับคำถามนี้ไง
นี่อาจารย์ปวดกรรมเลยนะเนี่ย
เอ้าก็ใช่ไง
ถูกไหม
ก็ถูกต้องครับพระเจ้าบอกว่าคือ การที่เราให้อภัยคนที่เกลียดเราคนที่คิดฆ่าเราคนที่คิดวางแผนจ้างมือปืนมายิงเราคนที่คิดจะจ้างคนมาทำร้ายเราถ้าเราเนี่ยฝึกตนนะเราโกรธปุ๊บ เรามันต้องโกรธอยู่แล้วถูกต้องมาอาฆาตอยู่แล้วแต่ถ้าหากว่าเราอาฆาตเสร็จแล้วหลังจากฆ่าแล้วเนี่ยเราให้อภัยเขาได้
อาฆาต
เราให้ใจเราเราให้ทานกับใจเราในการอโหสิกรรมกับเขา ไม่โกรธไม่เกลียดเขาได้นั่นแหละคือสุดยอดของทานในตัวตนท่านและท่านทำได้ปะ วันนี้ทุกคนยังทำกันไม่ได้เลย อาจารย์พูดถึงแก่นของความจริงในวันนี้นะธรรมะคือทุกวันอาจารย์ก็พูดอยู่แล้วนะครับ
จิตที่มันสร้างกรรม
จิตเนี่ยที่บอกว่าทุกคนทำไม่ได้คืออะไรนะท่านลองมองดูว่าในครอบครัวผัวกับเมียยังให้อภัยกันไม่ได้เลย แล้วนับภาษาอะไรแฟนยังให้อภัยกันไม่ได้เลยทะเลาะกันจะเป็นจะตายเรื่อง จุกจิกจู้จี้เรื่องมึงใครผิดใครถูกเรื่อง
เอาชนะกัน
เอาชนะกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำกันไม่ได้มันก็อยู่อย่างแบบทุกข์ไง
ทุกในจิตเลยอ่ะ
ใช่อาจารย์เนี่ย คือผ่านประสบการณ์มาเยอะอาจารย์พยายามให้อภัย พยายามให้อภัยในใจของเรากับคนทุกคนนะครับและพยายามทำตรงนี้อยู่ พูดตรงๆตรงนี้แหละถ้าท่านฝึกตนให้อภัยได้ตรงนี้ไปเรื่อยๆนั่นคือสุดยอดของทานกับตัวเองในการให้แหละ
เพราะว่าทานตัวนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวกับวัฏสงสารกรรมมันจะพันผูกกันอยู่นี่นะอาจารย์เนาะคือถ้าเราไม่ปลดล็อกตรงนั้นมันก็จะไม่
มันเกี่ยว ใช่ใช่มันเกี่ยวข้องด้วยมันละเอียดหลายอย่าง
ถูกป่ะ มันมีข่าวมาเมื่อเช้า พอดีทีมงานแล้วคงไม่ทันแหละพระถูกยิงดูข่าวว่าอาจารย์ไม่ค่อยได้ตามข่าวอาจารย์ไม่ได้ค่อยเปิดทีวีหรอก
ไม่ได้ดูทีวี ไม่ดู
คืองี้มีพระทางอุดรมั้งถ้าผมจำไม่ผิดโดนลอบฆ่าเมื่อเช้าวานหรือเมื่อเช้าเนี้ย
ครับ ครับ
แล้วปรากฏว่า คือท่านเนี่ยเป็นพระที่เป็นหมอ
ครับ
มาจากจุฬาเลยนะแล้วก็เป็นผอ.ในโรงพยาบาลเลยแล้วปรากฏว่าโดนยิง
ครับผม ครับ ครับ
ท่านมาบวชแล้วโดนยิงหลักใหญ่ใจความคือมันจะมาเกี่ยวพันกับคำที่อาจารย์พูดเมื่อกี้คือพ่อท่านก็มาบวชเป็นพระ
ครับ
พ่อท่านบอกเลยว่าขออโหสิกรรมจบกันชาตินี้พูดแล้วขนลุก
ครับ ครับ
จบกันชาตินี้ ก็ไอเรื่องของบ้านเมืองก็ไปจัดการกันแต่ว่าขอให้จบกันหมดกรรมกันตรงนี้
ครับผม
ว่า ลูกตัวเองตายเนี่ยอาจารย์ดูขนลุกดิ
ครับครับ
ลูกตัวเองตายแท้ๆ
ครับผม
คือท่านมากอดศพพระเลยนะพระลูกอ่ะแล้วก็มาแบบ
อืม
ไม่เป็นไรให้อภัยกันโอ้โห ถ้าเป็นผมนะมึง
นั่นแหละคือเป็นตัวอย่างที่ให้ดู ว่าพระสมมุติสงฆ์ที่ดีก็ยังมีอยู่ ไม่ใช่ว่าสมมุติสงฆ์เนี่ยจะไม่ดีตลอดแต่กลุ่มที่ดีก็มีอยู่
เยอะ
ท่านอย่าเพิ่งไปน้อยใจเพราะว่ามันเป็นธรรมชาตินะที่มีสองฝ่ายมันเป็นธรรมชาติที่มีขาวดำเป็นธรรมชาติที่มี เทพกับมาร
ครับ
อย่าว่าขาวดำเทาๆก็มีก็หมายถึงเทาๆก็หมายถึงว่าคนจะเข้าข้างถูกหรือผิดก็ยังแบบกลางๆมันก็อย่างเงี้ยมันก็มีหลายอย่างประเภทแต่ให้เรา
ครับ <laughs> ครับครับ
ลูกศิษย์ของอาจารย์เนี่ยให้พิจารณาดูความเป็นจริงอย่างนี้กันละกันตามที่อาจารย์ได้บอกกล่าวไป
ครับ
ว่าบางคนก็อาจจะแบบ เชื่อในคำพูด
อืม
อย่างที่จะว่าอาจารย์ได้แสดงธรรมไปเมื่อตะกี้เนี้ยตอนเปิดรายการเชื่อในบุคลิกนะฮะบางคนเชื่อในบุคลิกบางคนเชื่อในทฤษฎี
อืม อ่า อ่า
นะว่าผู้นี้มีทฤษฎี จบนี่มาคุยดูดี
ดูดิ
ท่านก็ดูไปเองเถอะอาจารย์สอนแบบพิสูจน์ไง
ใช่
อาจารย์มาบอกไม่ต้องพึ่งอาจารย์หมดอาจารย์สอนแบบพิสูจน์ท่านดูเองเถอะนะดูศึกษาเองว่าจะเชื่อท่านไหนอย่างไร ถ้าคนมีปัญญามันจะรู้เองเอางี้ดีกว่า
พิจารณา ครับผมนะครับอาจารย์ไม่ใช่
ครับ
นักขายบุญอาจารย์ไม่ใช่เซลล์ขายบุญแต่อาจารย์เป็นผู้แสดงให้เห็นถึงบุญและกรรม
ไม่ใช่ ใช่ครับถูกต้องเลย
ถูกป่ะ นะเพราะว่าเราไม่ได้นักขายบุญเฮ้ยคุณต้องซื้อกระติกถวายแม่นะคุณจะได้อานิสงส์มีข้าวกินนะถวายที่นอนนะคุณจะได้มีที่นอนอย่างดีตายไปนี่จะโอ้โหอยู่ในสวรรค์นี่มาอาจารย์ไม่เคยพูดเลย
ใช่ ไม่เกิน
อันนี้ยืนยันได้
แค่บอกว่าแล้วแต่ท่านจะทำหรือไม่ทำสอง
5 บาท 10 บาทไม่ว่า
ถ้าทำแล้วเนี่ยอานิสงส์จากการทำแบบที่นอนจะได้อะไรกันนั้นแล้วก็อาจารย์ก็เป็นผู้ที่เป็นที่ปรึกษาทางธรรมเป็นผู้ที่เผยแพร่พุทธะคนหนึ่งที่เผยแพร่ศาสนาโดยเฉพาะเผยแพร่ในเรื่องกรรมว่ากรรมอดีตชาติปัจจุบันและอนาคตมันเป็นจริงมีจริงครับผม
เราไม่ใช่เซลล์ขายบุญ
ครับผม
เราเป็นผู้ แสดงธรรม
ครับผม
นะครับผมเข้าข่าวกันดีกว่าอาจารย์ข่าวนี้ก็จะไปเกี่ยวพันกับผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก
ครับผม
นะครับแท็กซี่คันนี้ ไปฟรีทุกที่สำหรับคนพิการ
โอ้ยสาธุนี่
มีจริงเหรอเนี่ย
ไง
ในนี้เขาบรรยายไว้เลยนะครับบ่อยครั้งที่มีข่าวในแง่ไม่ดีของแท็กซี่
เขียนเลย เขียนเลย เขียนว่า พระสงฆ์ด้วยนะ แล้วนะ และแม่ชีแล้วก็อะไรอีกผู้พิการอะไรเงี้ยขึ้นฟรี
ครับ แม่ชีนิมนต์นั่งฟรี
พระด้วย
คนตาบอด
ใช่ใช่ใช่
นั่งฟรีแท็กซี่มากน้ำใจ
สา หนูอย่างเงี้ยฟังแล้วรู้สึกดีมากเวลาก็ดูแล้วรู้สึกดีมากว่าคนอย่างเงี้ยอาจารย์บอกเลยว่าไม่มีจนยังไงเทพเทวดาก็คอยอุ้มชูแล้วก็ประทานโชคลาภไปด้วย
สาธุ
ไม่เชื่อไปถามเขาได้เลยเขาต้องมีโชคลาภแน่นอนอาจารย์ไม่ต้องไปเปิดกรรมหรอกครับแค่ดูแค่ผลการปฏิบัติเขาอะ
สาธุ
ตรงเนี้ยแท็กซี่คนเนี้ยแน่นอนเพราะฉะนั้นท่านดูสิ ท่านเป็นใครแล้วเขาเป็นใคร เนี่ยเขาก็ต้องอะไรมีค่าใช้จ่ายแต่เขาใช่ครับเขาก็อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นในโลกมันยังมีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือการให้นี่คือการเรียกว่า
840
ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะมันสุดยอดก็ดีอ่ะครับผม
สาธุนะครับก็แหมอนุโมทนานะฮะ
ครับผม
ก็คนแบบนี้ก็มีแหละในสังคมไทยแท็กซี่
ก็แน่นอนมันต้องมีอยู่แล้วมันมีทั้งดีหรือไม่ดีทั้งนั้นเนี่ยทุกสังคมไง
อย่าไปมองแบบมุมเดียวเนาะ
ทั้ง จะมองว่าทุกสังคมไม่ว่าจะเป็น อะไรก็ตามทุกสังคมนะทุกชนชั้นสังคมหมอดูก็มีทั้งดีและไม่ดีอย่างเงี้ยสังคมอะไรทุกอย่างก็มี มันมีทุกสังคมนะนั่นคือความเป็นจริงแต่จะพยายามสอนทุกท่านเนี่ยว่า ให้ดูให้พิจารณาแล้วก็ดูถ้าท่านเชื่อในคำสอนพระเจ้าคือท่านจะเห็นเองท่านจะรู้เองแหละแล้วท่านปฏิบัติเนี่ยคือมันจะออกมาเอง
พิจารณา
นั่นคือแสดงว่าปัญญามันเกิดแล้ว ครับ
อาจารย์ผมถามนิดนึงอย่างผมเนี่ยโอเคผม ให้ทานที่เป็นติดจนเป็นนิสัยนะทานคือให้อาหารปลา
ครับ
อาหารปลาที่บ้าน
ครับ
ผมเลี้ยงปลา
ครับ
อาจารย์มีทานอะไรที่แบบปฏิบัติเป็นนิดเลยไหม
โอ้โห
นอกจากโรงทานเนี่ยมีแบบใกล้ชิดอ่ะ
ถามว่าใกล้ชิด
ให้อาหารนกไหมมีไหม
ทุกอย่างที่อาจารย์สามารถทำได้แม้ทั้งแบคทีเรียขนมอาจารย์วางใต้ต้นไม้แล้วก็บอกให้แบคทีเรียแล้วก็มดแมลงเลย
ลาเชื้อราเงี้ย
ใช่ครับ
อาจารย์คุยกับเชื้อรารู้เรื่องเลยเนี่ย
อาจารย์ก็ทำไงทำตามที่ครูบาอาจารย์สอนแล้วก็ทำมาเป็นสิบ
เดี๋ยวเรื่องจริงเลยเหรอเนี่ย
เอา
ให้คือแบบสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเนี่ยนะ
ใช่ ใช่ รู้แบบว่าหลวงปู่นครเนี่ยหลวงปู่นครคืออาจารย์ของพ่อพิชา
เออ
สอนพ่อพิชามาและท่านเป็นเกจิสุดยอดมากร่างท่านไม่เน่าอ่ะทุกวันนี้อยู่วัดเขาอ่ะ
อืม อืม อ๋อเหรอ
และสุดยอดมากที่อาจารย์เคยพูดเลยฟังนะเรื่องอภิญญาหรือเรื่องสอนคนแล้วก็มีคุณวิเศษทางปัญญาภูมิธรรมเนี่ย
อืม ภูมิธรรมภูมิธรรม อ่า
หลวงพ่อพิชาสอนอาจารย์ว่าหม่อมรู้ไหมตอนที่พ่ออยู่กับหลวงปู่นครเนี่ยตอนเป็นเณรตลอดเลยหลวงปู่นครสอนพ่อในเรื่องการให้ทาน
อืม
ว่า มึงต้องให้ตั้งแต่สัตว์เล็กไปยันสัตว์ใหญ่
อืม อืม
ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยหลวงพ่อก็ทำมาก็สอนแม่ชีก็สอนอาจารย์บอกอาจารย์อาจารย์ก็บอกลูกศิษย์เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องคือการให้การฝึกตรงนี้อย่างเมื่อเช้าเนี่ยอาจารย์ลาของไหว้จากพ่อทวีนคราชมีขนมชั้นมีขนมต่างๆมีส้มมีนะอาจารย์ยังลาบอกว่าขออนุญาตไปแจกทานนะครับขอให้บุญนี้ส่งสำเร็จกับพ่อเทวินคราชไปไว้ใต้ต้นไม้
อืม ครับ อืม อืม อืม
ให้บอกว่าให้เชื้อรามดแมลงกระรอกต่างๆมากินแล้วเขาก็กินจริงอ่ะ
กระรอกหนูนก อืม
นี่ครับ
โอเค ถ้าอย่างนี้เราเคยรู้มาว่าตักบาตรเนี่ยใช่ไหมเราเคยได้ยินพันเอกสนอจินตรัตน์และใครต่อใครที่ตายแล้วฟื้นเนี่ย
ครับ ครับ
นะจะมีโต๊ะใส่ให้อาหารและจำได้คนที่ตายแล้วฟื้นก็บอกเฮ้ยเนี่ยฉันเคยใส่บาตรมานั่นนี่โน่น
ครับ ครับผมครับ
โอเคอันนั้นคือตักบาตรใส่บาตรแต่อย่างในกรณีของอาจารย์เนี่ยเอาผลไม้ให้สัตว์ให้อะไรกินมันจะไปอยู่ตรงนั้นไหม
ครับ ครับผม ครับผม อยู่ครับ
จริงว่า
จริงครับ จริงครับ
คือให้ทานอะไรมันก็ส่งไปอยู่ตรงนั้นเลยเหรอ
ทำอะไรอย่างไร
อืมอืม
ได้อย่างนั้นกลับ
โอเค
ทั้งดีและไม่ดีนั่นคือคำสอนของพระพุทธเจ้าปลูกข้าวได้ข้าวปลูกข้าวจะไม่ได้สับปะรด
โอเค อืม อืม อืม
ปลูกแตงโมจะไม่ได้ข้าว
อืม
ปลูกข้าวต้องได้ข้าว
โอเค
ครับ
อาจารย์เป็นคนเลี้ยงสุนัขถูกไหม
ใช่ครับ
สุนัขอาจารย์ตายไปถูกไหม
ถูกต้องครับ
แล้วเราอยากจะถวายอาหารหมาเราต้องทำยังไงคือให้หมามันกินอาหารเราอะเอโปอะไร
ก็จุดธูปไงจุดธูปดอกหนึ่งปากกลางแจ้งเขาก็เหมือนคนนะครับอย่างที่บอกไงวิญญาณไง
เหรอ อืม อ๋อก็คือให้สัตว์อะไรมากินใช่ไหม
ก็บอกว่าจุดธูปเรียกเขาไงก็คือเราแผ่ฝึกส่วนไปให้เป็นทิพย์ให้กับหมาให้กับวิญญาณตรงนี้อย่างนี้
เออเออ เออ เออ แปลว่าเพื่อนผมมันแนะนำผิด
ครับ
มันบอกให้ตักอาหารหมาใส่บาตร
<laughs>
เรื่องจริงผมก็ถามมันไงก็บอกเฮ้ยเอ๊ะถ้าเราคือเราเลี้ยงหมาเนาะเราก็อยากจะ
มันทำงานไม่ได้
ฮะ
มันทำคือ
มันทำไปแล้วอะเสียดาย
งี้คือพระท่านไม่ทัก
แค่ดีกีอ่ะ
พระท่านไม่ทักหรอกนะคือพระท่านก็เอาไปให้หมูหมากาไก่ในวัด
อืม ใช่ใช่ที่วัดอ่าใช่ใช่
ทีนี้แต่ว่า
ผมก็คิดแบบนั้นนะ
ความสมควรคือพระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อเราอยู่ต่อหน้าพระภิกษุสงฆ์เนี่ย
อ่า
กายวาจาใจหรือการสิ่งของที่น้อมถวาย
ครับครับ
การเวลาตามการสมควรนั้นเนี่ย ต้องพิจารณาดูการเหมาะสมนั่นแสดงถึงความเคารพที่มีต่อผ้าเหลืองเพราะฉะนั้น้เนี่ยแต่ไม่ใช่บอกผิดแต่มันไม่สมควร
ครับ อื ม โอ มันไม่เหมาะสมอ่ะ
แต่ถ้าหากว่าคุณจะถวายอาหารนี้ให้กับหมาเนี่ยนะคุณไปที่วัดคุณซื้อเอโปแพ็คปีกีเนี่ยไปถวายเป็นสังฆทานอย่างนั้นนะถูกต้อง
อืมอืม อ่าอ่า อ๋อ
และคุณก็โอเคไอ้ของที่คุณทำเนี่ยคุณต้องพูดว่าเป็นทิปด้วยให้กับดวงวิญญาณหมาของหมาของคุณนะนี่ไงนี่คือความละเอียดอ่อนนี่คือธรรมะนี่คือความจริงเนี่ยพออาจารย์พูดท่านคงเข้าใจ
เข้าใจละ
นั่นแหละนั่นแหละ
นะครับเพราะฉะนั้นเนื้อรสปลาทูน่าเสร็จเลยใส่บาตรไปถวายให้พระซะแล้วและข่าวนี้นี่มันเคยมีนะสมัยก่อนอยู่วัดนะขออนุญาตเอ่ยชื่อนะท่านเจ้าคุณสาธุศรีสังวรท่านเป็นน้องชายของสังฆราชจุลฐายีท่านมาบวชพระ ท่านไปบิณฑบาตอาจารย์รู้จักตลาดจันทร์ประวิตรอยู่เทเวศไหม
ไม่รู้จักน่าจะเป็น
มันขายแตงโมตลาดเนี่ยสมัยก่อนนะ
ครับ
มันเอาแตงโมเข้าไถ่บาตรพระ เรียบร้อยไม่ได้บินที่ไหนเลยกลับวัดฉันแตงโมทั้งเช้าทั้งกลางวันหมดกัน
ก็ดู
มีเรื่องอะไรแปลกๆเยอะนะอาจารย์ บางทีอาจารย์บอกเพื่อความเหมาะสมใช่ไหมเวลาตักบาตรถูกไหม
ครับ
ข้าวจะต้องไม่ร้อนสิ
คือข้าวเนี่ยมันต้องร้อนเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
โอ้โห
แต่ทีนี้แต่คุณควรจะรู้ว่าถ้าหากคุณใส่ข้าวร้อนเนี่ยคุณควรใส่ภาชนะรองรับอีกทีหนึ่งถุงกอบแกบถุงอะไรเนี่ยคือปัญญาคุณมีนี่ท่านมี
ใส่ถุง คิดใช่ไหม
เนี่ยตรงเนี้ย
ตอนผมไปบวชพระเขาตักข้าวใส่ร้อนมือเลย
ก็เหมือนกับว่าถวายผลไม้อ่ะคุณถวายทุเรียนถือเป็นลูกอย่างเงี้ยแล้วพระท่านถือแล้วเดี๋ยวก็แบบมันหล่นใส่เท้าท่านหลังหรือเปล่าอย่างเงี้ยอย่างที่แม่ชีท่านเคยแสดงธรรมตรงเนี้ยถูกต้องไหมครับ
เรียบร้อย เคยมีอาจารย์
คุณต้องแกะเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับมีเคยมีไงก็แม่ก็เล่าให้ฟังธรรมทานอ่ะครับผมคือตรงเนี้ย
สมอง
ครับ
คิด
นั่นคือปัญญา นั่นแหละครับ
คือจะถวายอะไรพระขอให้คิดสักนิด
ใช่
ถูกไหมฮะเหมาะสมสมควร
ถูกต้อง สถานที่
สถานที่
ต่างๆอย่างท่านบิณฑบาตเงี้ย ใช่ไหมครับก็ต้องดูว่าทำอะไรให้ท่านสบายถึงสบายเบาหน่อยใช่
เบาหน่อยอะไรหน่อย ไปดักรอคือเห็นปกติเห็นท่านเดินน่ะ
นั่นแหละ ท่านจะได้ปัญญากลับอ่ะเอางี้ดีกว่าท่านก็ได้ปัญญาบุญที่เป็นปัญญาด้วย
ดักรอ
นั่นแหละครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับนะครับการจะทำทานกับพระภิกษุสงฆ์นะครับหรือนักบวชทั้งหลายนะครับก็ขอให้พิจารณานะครับการ ไม่ว่าจะเป็นอาหารสดอาหารแห้งอาหารคาวหรืออาจารย์ผมถามเลยสิ
ครับ
เอาเงินเนี่ย อยู่ไหน20 บาทใส่บาทเนี่ยบาปไหม
มันไม่บาปหรอก การทำบุญเนี่ยพุทธเจ้าบอกว่าทำได้ทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นปัจจัยไม่ว่าจะเป็นสิ่งของแต่สิ่งนั้นเนี่ยต้องเอื้ออำนวยหรือประโยชน์จริงๆไม่ใช่บอกว่าไปใส่แบบขอโทษครับใส่ มูล
เคยมี
อะไรเงี้ย
เรื่องจริง
ซึ่งไม่อาจารย์ไม่ได้บอกไม่จริงนั่นคือเขาโกรธกันเขาทำอะไรกันนะแต่อาจารย์บอกว่าการทำบุญนี่คือพูดถึงเรื่องว่าทำบุญอะไรเนี่ยถามว่าใส่เงินในบาตร
ใช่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 ถูกต้องถูกต้อง
ดีไหมถูกต้องไหม
ถูกไหม
อาจารย์บอกว่าใส่ได้แต่ไม่ถูกต้อง ถ้าคุณจะทำเงินเอาเงินใส่บาตรพระตรงนั้นนะฮะ คุณบอกท่านหน่อย เดี๋ยวท่านจะเอาฝาบาตรรับ
โอ
คือมันต้อ้งตรงเนี้ย
sense
มันต้องเนี้ย
common sense
ตรงเนี้ย เข้าใจไหม ติ๊กตอกติ๊กตอกปิ้งอิคคิวซังนะเข้าใจไหม
คือคิดนิดนึง
อ้าวมันต้องเป็นอย่างนั้นปัญญามันเกิดยังไงเราเห็นไหมเราว่าอาจารย์หม่อมสอนยังไง
คิดนิดนึง
แล้วสอนถึงความจริงไหมท่านก็นี่ครับนี่นะ
เพราะฉะนั้นนะครับก็ไม่ผิดหรอกแต่เพียงแค่ว่าทำให้มันเหมาะสมใส่ซองสักนิดนึงหรือกราบเรียนท่านด้วยนะครับว่าจะมีปัจจัยเอาแล้วถ้าเป็นพระธรรมยุทธ์จับเงินไม่ได้นะ ถวายได้ไหมเนี่ย
ถวายได้ คือทุกอย่างเนี่ยคือ ไม่ว่าจะเป็นธรรมยุทธ์หรือ
มหานิกาย
มหานิกายเนี่ยนะว่าจะเคร่งหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยนะคือญาติโยมเนี่ยมาถวายไงก็ต้องรับ แต่ท่านจะรับในลักษณะไหนจะแตะไหมรับแต่ว่าแล้วลูกศิษย์หยิบไปหรือว่าอะไรมันเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะซึ่งตรงนี้มันไม่ใช่ มันไม่มีผลเหนืออะไรแต่ผลคือว่าการทำบุญของท่านทำอย่างไรถูกวิธี กาลเทศะ แค่นั้น
นะครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนนะครับก็วันนี้คงได้ประโยชน์จากอาจารย์หม่อมที่บอกแล้วล่ะนะครับท้ายที่สุดเนี่ยอยู่ที่ common sense ของคุณนะครับว่าคุณมีวิธีคิดแบบไหนนะครับที่จะถวายทานถวายอาหารถวายจตุปัจจัยให้กับพระสงฆ์นะครับหรือแม้กระทั่งหลายๆที่นะครับ วันนี้ก็ได้คำตอบแล้วนะครับช่วงนี้ขอพักสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।